พีเคได้เคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังจากที่ออกมาประกาศหย่ากับโยเกิร์ต นี่เป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกนะคะ โดยเขาเนี่ยได้มีการโพสต์ IG Story ค่ะ เป็นข้อความภาษาอังกฤษ นั่นก็คือภาพนี้นะคะ เขียนว่า sometimes I look back on my life and am seriously impressed I'm still alive มันแปลว่าประมาณว่าบางครั้งเนี่ยฉันก็มองย้อนกลับไปในชีวิตของฉันเนี่ย ฉันก็รู้สึกประทับใจนะที่ฉันเนี่ยยังสามารถแบบมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอมีข่าวเอาข้อความนี้ไปแชร์ ก็เห็นคอมเมนต์ต่างๆ ก็เข้าไปโจมตีนะคะ ว่าแบบหลงตัวเองบ้างแหละหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าคนเขามองว่าทางฝั่งของโยเกิร์ตเนี่ยยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร แต่ทำไมทางฝั่งของคุณพีเคว่าจะเป็นพี่ชายนะคะที่ออกมาโพสต์ แชทต่างๆ คนก็เลยยิ่งโยงกันไปกันใหญ่ อีกทั้งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมี กระแสโจมตีบอกว่าให้ทางคุณปุ้ย ได้ปลดคุณพีเคออกจากพิธีกรของMiss Universe Thailand ซึ่งทางคุณปุ้ยเองก็บอกว่าจริงๆเนี่ยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับคุณพีเคนะ แต่ถามว่ามีแนวโน้มไหมก็มี เพราะว่าคือจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ต้องพูดคุยกับคุณพีเคก่อน เอาจริงๆพีเคเนี่ยก็เก่งสามารถเอาเวทีได้อยู่ ถ้าหากว่าแบบไม่ได้มีอะไรที่เสื่อมเสียหรือว่าผิดจรรยาบรรณผิดแนวโน้มทิศทางของเวที Miss Universe Thailand เนี่ยก็อาจจะให้ทำหน้าที่พิธีกรอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีข่าวเรื่องที่ทำให้เกี่ยวกับแบบ ทั้งผู้หญิงเสื่อมเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย คือก็อาจจะต้องมีการพิจารณา แต่ถ้าจะมองหาว่าใครจะเป็นพิธีกรแทนคุณพีเคอย่างเงี้ย แม่ปุ้ยก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องคุยกับทางคุณพีเคก่อนว่าจะยังไง นี่ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ส่วนโยเกิร์ตเนี่ยก็เคลื่อนไหวครั้งแรกโดยการที่เธอก็โพสต์ภาพสวยๆของเธอ แล้วก็ ออกงานแรกด้วยการเดินแบบในชุดสีดำสวยๆนะคะ ก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าให้สัมภาษณ์พาดพิงอะไรเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าก็น่าจะ move on กันได้แล้วล่ะค่ะ